เช่นอย่างเดี๋ยวนี้ พวกวัตถุนิยมทำลายความสนใจทางธรรมทางศาสนา ให้สูญหายไปทีละน้อยละน้อยจนจะหมดสิ้น จนว่าคนในโลกนี้จะไม่สนใจเรื่องทางมโนนิยมหรือทางศาสนากันอยู่แล้ว ก็ถือศาสนาวัตถุกันไปทั้งหมด แม้บางคนจะพูดว่าไม่ถือศาสนาอะไรมันก็พูดผิดโดยไม่รู้จักตัวเอง มันถือศาสนาเงินถือศาสนาได้ถือศาสนาสิ่งที่มันต้องการมันก็คือวัตถุนิยมเหมือนกัน นี่ถ้ามันเป็นคู่ปรปักษ์ที่เราทำลายล้างกันอย่างนี้มันก็มีอยู่อย่างหนึ่ง ซึ่งควรจะ สนใจ เพราะว่ามันมีได้มากถึงขนาดที่จะทำให้โลกนี้วินาศได้ ลองสนใจกันแต่ทางวัตถุอย่างเดียว คนก็จะมีจิตใจทรามหนักขึ้นหนักขึ้น แล้วจะเกิดวิกฤตการณ์มากขึ้นอาชญากรรมมากขึ้นจนวินาศไป ความเสื่อมของศีลธรรม ก็ มีมูลมาจากคนนิยมแต่ทางวัตถุ เห็นแก่ปากแก่ท้องความสุขทางเนื้อหนังทั้งนั้น นี่เรียกว่ามันเป็นคู่ปรปักษ์ทำลายแล้วมันจะทำลายโลกด้วย ถ้าทางวัตถุนิยมมันเดินไปผิดทางก็ให้ทางมโน ทางมโนนิยมมันช่วยแก้ ช่วยควบคุมช่วยประคับประคอง คือทางพุทธศาสนานี่ ไม่ได้ปฏิเสธวัตถุนิยม วัตถุนิยมก็วัตถุนิยม แต่อย่าให้มันเฟ้ออย่าให้มันเกินหน้าที่ของมัน ส่วนมโนนิยมนั่นมันเป็นอีกทางหนึ่งซึ่งมันก็ขาดไม่ได้ เพราะคนเรามันมีทั้งกายและจิต เมื่อกายมันได้อาหารทางวัตถุพอแล้วจิตมันก็ควรจะได้อาหารทาง นามหรือทางมโนเพียงพอเหมือนกัน แต่เมื่อดูให้ดีแล้วเราจะพบว่าในพระพุทธศาสนานี่ มี หลักเกณฑ์อันหนึ่งซึ่งสำคัญมาก คือต้องการให้ ความรู้ในฝ่ายจิตหรือฝ่ายมโนนิยมนี่ เป็นเครื่องรางป้องกัน ไม่ให้ความผิดพลาดหรือความทุกข์หรือความวินาศอะไรเกิดขึ้นได้จากทางวัตถุ แม้แต่เรื่องบุคคลคนหนึ่งหนึ่งเถอะ ก็ยังต้องการความรู้ทางนามธรรม ทางจิตทางวิญญาณนี่ มาช่วยแก้ไขไอ้ความทุกข์ที่จะเกิดขึ้นเพราะวัตถุ ถ้าเป็นมโนนิยมอันธพาลมันก็ดีแต่จะคัดค้านวัตถุนิยม พวกเราชาวพุทธไม่เป็นอย่างนั้นเลย และชาวพุทธหรือหลักพุทธศาสนานั้นไม่ต้องการแยกกัน ในระหว่างมโนนิยมกับวัตถุนิยมในฐานะเป็นปฏิปักษ์เป็นศัตรูต่อกัน แต่มีความมุ่งหมายอยู่เป็นสองอย่าง คืออย่างหนึ่ง ซึ่งค่อนข้างจะต่ำหรือหยาบ ก็คือว่าจะใช้ความรู้ทางฝ่ายมโนนิยมเนี่ย ช่วยแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเพราะทำผิดในทางฝ่ายวัตถุนิยม มีความผิดพลาดบกพร่องทางฝ่ายมโนฝ่ายฝ่ายวัตถุนิยมแล้วก็จะแก้ด้วยความรู้หรือความถูกต้องในฝ่าย มโนนิยม ซึ่งในเวลานี้ในปัจจุบันนี้ไอ้โลกนี้ กำลังต้องการมากที่สุด เพราะว่าโลกนี้มันกำลังเป็นไฟ ลุกเป็นไฟเพราะอำนาจของความก้าวหน้าทางวัตถุ และคนในโลกก็นิยมวัตถุมากเกินไป จนละทิ้ง ศาสนา อยากจะอวดจะเบ่งว่าฉันเป็นผู้ไม่มีศาสนากันแล้ว
โอ้